อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับ ได้รวบรวม 12 กฎแห่งจักรวาล ที่ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า พร้อมวิธีง่ายๆสำหรับการนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลดีต่อชีวิต กฎแห่งจักรวาลอาจจะพูดได้ว่าเป็นความเชื่อเชิงปรัชญาที่เก่าแก่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้มนุษย์เราได้เข้าใจความเป็นไปของโลก หรือจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ รวมถึงช่วยปรับมุมมองของมนุษย์ให้เข้าใจโลกและความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตมากยิ่งขึ้น โดยทางชาติตะวันตกมีความเชื่อว่ากฎแห่งจักรวาลจะช่วยเปลี่ยนจิตวิญญาณและทัศนคติภายในของเรา ปรับเปลี่ยนลักษณะการดำเนินชีวิต และช่วยเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับชีวิตของเรา เมื่อว่ากันแล้วครับ เราไปพบกับ 12 กฎแห่งจักรวาลกันเลยครับ กฎแห่งจักรวาลข้อที่ 1 กฎแห่งเอกภาพ หรือความเป็นหนึ่งเดียว กฎที่บอกว่าทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกัน กฎแห่งเอกภาพเรียกได้ว่าเป็นกฎตัวแม่ หรือกฎที่ใหญ่ที่สุดแห่งกฎจักรวาลทั้ง 12 ข้อ กฎนี้เชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกนั้นต่างเชื่อมโยงกัน ไม่มีอะไรที่แยกจากกันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความคิดของคุณ คำพูด การกระทำของคุณกับคนอื่น การพบเจอใครคนหนึ่งโดยบังเอิญเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมห้อง คนรักที่ผ่านเข้ามา คนที่เดินผ่านไปมา สัตว์เลี้ยงของเรา หรือคู่อริที่เรามีปัญหาด้วย สิ่งที่เราพบเจอเหล่านี้ครับ ล้วนมีความเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งกฎนี้ครับเป็นกฎที่เน้นเรื่องของความสุขสงบภายในจิตใจของเรา ช่วยให้มนุษย์เกิดความรู้สึกก้าวพ้นความเป็นตัวตน เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาล ซึ่งวิธีปรับใช้กฎแห่งจักรวาลข้อนี้เราอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต โดยเลือกแบ่งปันความสุข ความรัก ความเมตตาให้แก่คนรอบข้าง ฝึกให้ตัวเราเองมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น โดยไม่มีการแบ่งแยก มองคนอื่นเป็นมนุษย์ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรา มองสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ที่อาศัยอยู่อย่างเกื้อกูลกัน จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ ซึ่งนั่นครับจะทำให้ผู้ที่นำกฎข้อนี้ไปใช้ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และมีความสงบในจิตใจมากขึ้นครับ ต่อมากฎข้อที่ 2 กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน การกระทำทุกอย่างมีความถี่ที่เหมาะสม ในกฎข้อนี้ครับล่าสุดคุณฟังอาจจะเคยได้ยินมาจากหนังสือที่ชื่อว่าใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขที่ผมเคยเล่าเอาไว้ในตอน1เล่ม1บทเรียน กฎนี้บอกว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเราเองจะปล่อยคลื่นแรงสั่นสะเทือนออกมาอยู่ตลอดเวลาโดยปล่อยผ่านความคิดความรู้สึกการกระทำและคำพูดซึ่งถ้าหากเราส่งออกไปแต่เรื่องแย่ๆครับเราก็จะได้รับแต่เรื่องแย่กลับมาแต่ถ้าหากเราคิดดีทำดีรู้สึกดีกับตัวเราเองชีวิตก็จะมองหาสิ่งดีๆแล้วส่งสิ่งดีๆนั้นกลับคืนมาหาเรา กฎนี้เชื่อว่าความคิดและอารมณ์ของเราสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปสู่จักรวาลด้วยความถี่ที่สอดคล้องกัน นอกจากมันจะดึงเอาสิ่งที่สอดคล้องกับความคิดอารมณ์ความรู้สึกนั้นเข้ามาหาเราแล้วมันยังส่งผลต่อคนอื่นรอบข้างที่เราใช้ชีวิตกับเขาด้วย อย่างเช่นความกังวลของคนเป็นพ่อเป็นแม่ส่งผลต่อความขี้กังวลของผู้เป็นลูก อารมณ์ลบๆต่อที่ทำงานส่งผลทำให้ผลลัพธ์ของงานนั้นออกมาไม่ดี พ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์บูดบึ้งส่งผลให้ลูกค้านั้นไม่อยากเข้าร้าน วิธีปรับใช้กฎจักรวาลข้อนี้ครับเราอาจจะฝึกปรับจิตใจปรับอารมณ์ของเราให้มีความมั่นคงไปอยู่กับผู้คนดีๆสังคมดีๆซึมซับสิ่งดีๆที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวหน้าหรือคุณผู้ฟังจะมาฟังช่องนี้ก็ช่วยได้นะครับ ต่อมากฎข้อที่3ครับ กฎแห่งความสอดคล้องกันที่บอกว่าโลกภายนอกสอดคล้องกับโลกภายในจิตใจของเรา หรือที่เรามักพูดกันว่าโลกไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็นแต่โลกเป็นตามแบบที่เราเป็น เวลาที่เรามีจิตใจสงบผ่อนคลายอารมณ์ดีสดใสใช่ไหมครับอะไรก็ดีไปหมดสำหรับเราแต่เวลาที่เรามีอารมณ์ลบๆเป็นไงล่ะครับทุกอย่างโอ้ยช่างแย่ไปหมดเจอแต่เรื่องแย่ๆทั้งวันเลยหรืออะไรที่มันดีอยู่แล้วแต่เราก็มองมันว่าแย่ไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่างจากโลกภายนอกครับเกิดจากการสะท้อนของโลกภายในหรือสภาวะข้างในจิตใจของเรานั่นเอง ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอันดับแรกเราก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนเราต้องเปลี่ยนอารมณ์ภายในจิตใจของเรา เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนโลกภายในของเรา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความคิดความรู้สึกการรับรู้ต่างๆแล้วมุมมองของเราที่มีต่อโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งวิธีปรับใช้กฎแห่งจักรวาลข้อนี้ครับเราจะต้องหาสาเหตุบางอย่างที่ทำให้เรามีอารมณ์ด้านลบหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรามีบาดแผลทางจิตใจบางครั้งครับโลกภายในของเราก็ต้องการการเยียวยา สิ่งต่างๆที่มันแย่อาจจะเป็นเพราะปัญหาบางอย่างของเราไม่ได้รับการแก้ไขหรือเรามีปมปัญหาที่ฝังใจมานานทุกอย่างรอบตัวที่ดูแย่สำหรับเราอาจจะเป็นเพราะจิตใจหรือความเครียดที่มันวุ่นวายอยู่ภายในความคิดที่ฟุ้งซ่านปั่นหัวเราไปหมด ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองครับหรือหาความช่วยเหลือจากคนที่เราไว้ใจแล้วค่อยๆสำรวจตัวเราเองด้วยความใส่ใจและฝึกให้ตัวเองมีสติว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นแบบนั้น หากพบมันแล้วครับ หาวิธีเยียวยามัน ดูแลมัน อย่าปล่อยให้มันฉุดชีวิตเราลงนะครับ ต่อมากฎข้อที่ 4 กฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่เราจะได้รับเสมอ หลายคนอาจจะเคยได้ยินกฎนี้บ่อยมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นกฎที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก มันเป็นปรากฏการณ์จากหนังสือขายดีอย่าง The Secret ซึ่งหลักของกฎแรงดึงดูดนั้นก็จะคล้ายกับกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน คือการเปลี่ยนแปลงแรงสั่นสะเทือนภายในตัวของเราให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราปรารถนา จดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราจะได้รับในสิ่งนั้น เช่นเราอยากได้ชีวิตครอบครัวที่ดี ก็ลองมีภาพวิสัยทัศน์หรือภาพในใจ คิดถึงสิ่งดีๆและเลือกปฏิบัติดำเนินชีวิตในแบบที่ดีที่เราอยากจะได้รับ แล้ววันหนึ่งครับ เราอาจจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีได้ กฎนี้ช่วยให้มนุษย์เราสร้างจุดมุ่งหมายขึ้นมาอย่างแรงกล้า เพราะเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายที่แรงกล้าแล้ว เราก็จะมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติตัวเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาครอบครอง แต่กฎนี้ก็มักจะถูกบอกต่อกันแบบเกินจริง ขายฝันกันอยู่ไม่น้อยเลย การใช้กฎนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ขายฝัน และต้องสอดคล้องกับการกระทำของเรา เราจะมัวนึกคิดมัวฝันอย่างเดียว จินตนาการถึงสิ่งดีๆอย่างเดียว แต่นอนอยู่เฉยๆไม่ลงมือทำอะไร แบบนั้นครับ สิ่งดีๆก็คงไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ หากเราอยากให้สิ่งที่ดีนั้นเกิดขึ้น เราต้องมีจุดมุ่งหมายที่แรงกล้า บวกกับการลงมือทำ ซึ่งวิธีปรับใช้กฎแรงดึงดูด อาจจะเป็นการปรับความคิดและอารมณ์ และแรงสั่นสะเทือนภายในจิตใจ ให้มีพลังงานที่ดี มีจิตใจที่ดี เพื่อส่งผลให้การกระทำของเรานั้น เป็นไปในทางที่ดีด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการมีความคิดและจิตใจที่ดี ก็ส่งผลมายังการกระทำที่ดี ดังนั้นหากเราอยากมีชีวิตที่ดี จงหมั่นเตือนตัวเองว่า อย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆเยอะเกินไป และจงทำตัวให้เหมาะสมเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราอยากจะได้รับนะครับ ต่อมากฎข้อที่ 5 ครับ กฎแห่งการกระทำ กฎข้อนี้บอกว่าจะดีได้ต้องลงมือเฮ็ด กฎข้อนี้สอดคล้องกับกฎแรงดึงดูด เพราะความปรารถนาของเราจะสำเร็จได้ ไม่ใช่แค่การพึ่งพาพลังของจักรวาลเท่านั้น แต่เราต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วย การไหว้ขอพรเพ่งจิตถึงสิ่งที่อยากได้ เป็นการฝึกฝนให้ตัวเองนั้นมีจุดมุ่งหมายในใจ แต่คนเราครับต้องเป็นคนที่ทำให้พรนั้นบรรลุผลด้วยตัวเอง วิธีปรับใช้กฎข้อนี้ครับ ง่ายๆเลย ฝึกให้ตัวเราเองเป็นคนที่ลงมือทำ เมื่อคิดฝันอะไรจงเริ่มลงมือทำ ลงมือทำไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆก้าวหน้าไปทีละก้าว เรียนรู้จากความล้มเหลวและความผิดพลาด เมื่อลงมือทำแล้วครับ เราต้องยอมรับความล้มเหลวให้ได้ เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ หากเราล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ วันหนึ่ง สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งมั่นทำมัน มันก็จะตอบแทนเรา ต่อมากฎข้อที่ 6 กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงพลังงาน กฎที่บอกว่าสิ่งต่างๆย่อมแปรเปลี่ยนได้ กฎข้อนี้ไม่ใช่แค่การบอกว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเท่านั้น แต่คือความเชื่อที่ว่าเราทุกคนมีความสามารถและศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตัวเอง หรือที่เรามักพูดกันว่า คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้เสมอ วิธีปรับใช้กฎข้อนี้กับตัวเราก็เช่น การเลือกเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน หรือการมีความสุขในเรื่องเล็กๆ อย่างการรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เรามี การเปลี่ยนมุมมองลบๆให้กลายเป็นบวก การเลือกทำงานที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างที่ส่งผลทางด้านลบ การเลือกคบหาคนที่ดี และมองเห็นคุณค่าในตัวเรา สิ่งเล็กๆเหล่านี้ครับ เราอย่าได้ดูถูกมันนะครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป มันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่กฎแห่งจักรวาลข้อที่ 7 ครับ กฎแห่งเหตุและผล หรือกฎแห่งกรรมที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนั่นเองครับ กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ตรงไปตรงมาที่สุด ทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้น เราหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น โดยพื้นฐานแล้วครับกฎข้อนี้เชื่อว่า สิ่งใดที่เราได้กระทำลงไป จะมีผลลัพธ์กลับมาหาตัวเราในที่สุด ซึ่งการใช้กฎข้อนี้ครับก็คือการระมัดระวังความคิด คำพูด และการกระทำของตัวเราเอง มีสติก่อนที่จะตัดสินใจเลือกทำอะไร อย่าเอาอารมณ์ความโลภความหลงเป็นใหญ่ อย่ามองแต่ผลลัพธ์ล่อใจในระยะสั้น ซึ่งหากเราเลือกทำในสิ่งที่ดีครับ มันก็จะเกิดผลในทางที่ดี ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทางภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่มันจะดีจากภายในใจของเราด้วย ต่อมากฎข้อที่ 8 กฎแห่งการตอบแทน เราให้สิ่งใดออกไป เราก็จะได้รับสิ่งนั้น กฎข้อนี้ต่อเนื่องกับกฎเหตุและผลหรือกฎแห่งกรรม สิ่งที่เราได้กระทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนรอบข้าง การบริจาคเงิน สิ่งของ การให้ความจริงใจ การทำดีกับคนรอบข้าง เราทำสิ่งใดออกไปครับ เราก็จะได้รับผลแห่งการตอบแทนกลับคืนมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นการให้ความช่วยเหลือคนอื่นในยามยากลำบาก สักวันหนึ่ง เมื่อเราลำบากก็อาจจะได้รับการตอบแทนเป็นการช่วยเหลือเช่นกัน ซึ่งวิธีใช้กฎนี้ครับ ก็ลองเปิดใจให้กว้าง ทำดีกับคนรอบข้างด้วยความจริงใจ ฝึกเป็นผู้ให้โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ให้ออกไปด้วยใจของเรา แล้วเราจะได้รับสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ ต่อมากฎข้อที่ 9 ครับ กฎแห่งสัมพันธภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความเป็นกลาง กฎข้อนี้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นกลางในตัวเอง ซึ่งความหมายของแต่ละสิ่งขึ้นอยู่กับมุมมองและการรับรู้ของแต่ละคน วิธีนำกฎข้อนี้ไปปรับใช้ครับ คือการที่เราอย่าเอาคำของคนอื่นมาตัดสินตัวเราว่าดีหรือแย่ จงตระหนักเอาไว้ว่าสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีหรือไม่ดี มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ซึ่งความหมายนั้นๆขึ้นอยู่กับมุมมองและการรับรู้ของคนคนนั้น ต่อมากฎข้อที่ 10 ครับ กฎแห่งขั้วตรงข้าม ทุกอย่างย่อมมีสองด้าน กฎข้อนี้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีขั้วตรงข้ามเสมอ มีขาวก็ต้องมีดำ มีดีก็ต้องมีเลว มีมืด มีสว่าง มีร้อน มีหนาว มีสุข มีทุกข์ มีความล้มเหลว ก็มีความสำเร็จ กฎข้อนี้ครับช่วยให้เราไม่จมดิ่งในด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ไม่ลบ ไม่บวกจนเกินไป ทำให้เราเข้าใจและช่วยฝึกให้เรานั้นยอมรับกับทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้ ที่ปรับใช้กฎข้อนี้กับชีวิตของเราครับ คือการที่เราฝึกยอมรับและเข้าใจสถานการณ์ต่างๆของชีวิต อย่างเช่น อย่าหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ อย่ามัวแต่แสวงหาความสุข หากยังไม่เข้าใจความทุกข์ อย่าคิดสั้นกับชีวิต เพราะมันจะมีทางออกให้กับเราอยู่เสมอนะครับ ต่อมากฎข้อที่ 11 กฎแห่งจังหวะ จังหวะและโอกาสจะผ่านเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมกับเรา กฎข้อนี้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตามเวลาที่เหมาะสม อย่าเร่งจังหวะของชีวิต จังหวะชีวิตของคนเราต้องมีขึ้นมีลงบ้าง หน้าที่ของคนเราคือการปรับตัวใช้ชีวิตตามจังหวะที่เกิดขึ้น วิธีนำกฎข้อนี้ไปปรับใช้ครับ ลองพยายามทำความเข้าใจว่าชีวิตคนเรามีจังหวะที่แตกต่างกัน และมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา เรื่องบางเรื่องแม้เราจะพยายามอย่างหนักในตอนนี้ แต่มันยังไม่เห็นผลสักที อาจจะเป็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมของเรา เหมือนกับสิ่งที่ใช่จะมาเวลาที่เหมาะสมกับเรา ซึ่งในระหว่างที่จังหวะชีวิตของเรายังมาไม่ถึง ให้เราพัฒนาตัวเองและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ให้เราเชื่อมั่นศรัทธาและลงมือทำ อย่ายอมแพ้กับชีวิตของเรานะครับ บางครั้งบางจังหวะ เราก็ต้องอดทนหน่อย เมื่อถึงคราวจำเป็น และสุดท้ายครับกฎข้อที่ 12 กฎแห่งเพศสภาพ เราต่างมีพลังงานของชายและหญิงอยู่ในตัว กฎนี้เชื่อว่าทุกชีวิตล้วนประกอบด้วยพลังงานของเพศชายและเพศหญิง พลังงานของเพศชายคือพลังงานด้านสติปัญญา อำนาจ ความมั่นใจ ความเที่ยงธรรม และการลงมือทำ ในขณะที่พลังงานของเพศหญิง คือความรัก ความอดทน ความอ่อนโยน สัญชาตญาณ ความรู้สึก อารมณ์ ซึ่งพลังงานทั้งสองนี้ครับช่วยให้เรานั้นเป็นคนโดยสมบูรณ์ วิธีปรับใช้กฎข้อนี้กับตัวเราให้เราฝึกเป็นคนที่มีความเสมอภาคให้ความเท่าเทียมกันและปรับใช้สมดุลพลังงานทั้งสองเพศในตัวของเราให้ดีเราควรรู้ว่าสถานการณ์ไหนควรใช้พลังงานของเพศชายและสถานการณ์ใดควรใช้พลังงานของเพศหญิงเราทุกคนล้วนมีพลังงานของเพศชายและเพศหญิงอยู่ในตัวแม้ว่าภายนอกของเราจะเลือกเป็นเพศใดก็ตาม คุณฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรครับกับกฎเหล่านี้บ้างคุณฟังเชื่อหรือไม่อย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับหรือใครที่เคยนำกฎข้อไหนไปปรับใช้กับตัวเองแล้วมันเกิดผลดีอย่างไรก็เล่าให้กันฟังได้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำกฎต่างๆนี้ไปใช้เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ก่อนจากกันผมขอสรุปสั้นๆให้ฟังกันอีกครั้งครับ12 กฎแห่งจักรวาลที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นก้าวหน้ากฎข้อแรกคือกฎแห่งเอกภาพหรือความเป็นหนึ่งเดียวทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกัน กฎข้อที่2กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนการกระทำทุกอย่างมีความถี่ที่เหมาะสม 3. กฎแห่งความสอดคล้องกันโลกภายนอกจะสอดคล้องกับโลกภายในจิตใจของเรา กฎข้อที่4กฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่เราจะได้รับเสมอจงทำตัวให้เหมาะสมเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ กฎข้อที่5กฎแห่งการกระทำจะได้ดีก็ต้องลงมือทำ กฎข้อที่6กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงพลังงานกฎข้อนี้บอกว่าคนเราย่อมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอกฎข้อที่7กฎแห่งเหตุและผล กฎข้อที่8กฎแห่งการตอบแทนเราให้สิ่งใดออกไปเราก็จะได้รับในสิ่งนั้น กฎข้อที่9กฎสัมพันธภาพทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความเป็นกลางกฎข้อที่10กฎแห่งขั้วตรงข้าม ทุกอย่างย่อมมีสองด้านเสมอ กฎข้อที่11กฎแห่งจังหวะ จังหวะและโอกาสจะเข้ามาหาเราในเวลาที่เหมาะสม และกฎข้อที่12ครับกฎแห่งเพศสภาพคนเราทุกคนต่างมีพลังงานของชายและหญิงอยู่ในตัว ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับชอบตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตที่ดีของคุณผู้ฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ